ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์นะครับท่านผู้ฟังครับยุค ปัจจุบันนะครับโซเชียลมีเดียมาแรงนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย รวมไว้อยู่ในโทรศัพท์
ครับ
อยู่ในแท็บเล็ตหมดแล้วนะครับหน้าจอโทรศัพท์และหน้าจอแท็บเล็ตเนี่ยรวมทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม ครับ
ทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านในยุคนี้เนี่ยใช้โทรศัพท์แท็บเล็ตเลี้ยงลูกฮะ
ครับ
เคยเห็นไหมฮะ
ปล่อยทิ้งไว้กับแท็บเล็ตเลย
นะไม่ต้องเลี้ยงลูกสมัยก่อนจะเห็นเรื่องของพ่อแม่เนี่ยพาลูกไปสวนสาธารณะเล่านิทาน
ครับ อืม
ให้ฟังหนังสือนิทานเนี่ยขายดีนะครับสมัยก่อน
ครับ ครับ
นะฮะเด็กๆอยากจะให้
เออดูรูปการ์ตูนสวยๆเออ
พ่อแม่เล่านิทานให้ฟังหน่อย นะฮะสมัยนี้ครับยื่นโทรศัพท์
ครับ
ยื่นแท็บเล็ตให้ลูกเล่นเกม
ครับ
ให้ลูกฟังเพลง
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือโลกยุคนี้และโลกยุคใหม่
ครับ
นะครับพฤติกรรมเป็นแบบนั้นไปเสียแล้ว
ครับ
นะครับเชื่อไหมครับว่าการใช้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันเป็นภัยร้าย
ครับ
นะครับที่เรียกว่าภัยร้ายจากสื่อหน้าจออันตรายกว่าที่คิด
ครับ
สื่อหน้าจอส่งผลกระทบต่อเด็กอย่างไรนะครับพูดคุยในประเด็นนี้ครับกับศาสตราจารย์นายแพทย์วีระศักดิ์ชลไชยะภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับสื่อหน้าจอตอนนี้ครับส่งผลกระทบอย่างไรกับเด็กบ้างครับอาจารย์
ครับผมขออนุญาตพูดเป็นประเด็นต่างๆดังนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อันแรกก็คือทางด้าน ทางกายก่อนละกันนะครับเด็กที่ใช้สื่อหน้าจอนะครับเป็นปริมาณเยอะๆเนี่ยทางด้านทางกายเขามีโอกาสที่จะ มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งคือพอใช้พฤติกรรมที่ค่อนข้างเงยนิ่งไม่ค่อยได้ขยับตัวนะครับแล้วใช้เวลาอยู่กับหน้าจอเป็นปริมาณมากๆนะครับอาจจะมีโอกาสที่ทำให้เขาเป็นเรื่องอ้วนมากขึ้นนะครับ
ครับ
ไอ้ประเด็นหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่กังวลก็คือเรื่องสายตานะครับมันมีข้อมูลชัดเจนนะครับว่าเด็กที่ใช้หน้าจอโดยเฉพาะที่ดูใกล้ๆเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเป็นสายตาสั้นเนี่ยมากขึ้นนะครับรวมถึงคนที่เป็นสายตาสั้นอยู่แล้วจะสั้นเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
อืม ครับ
นะครับ รวมไปถึงเรื่องการนอนหลับนะครับเมื่อไหร่ก็ตามเราใช้สื่อหน้าจอ ต่อวันเนี่ยเป็นปริมาณเยอะๆมันจะไปเบียดบังเวลาที่เด็กควรจะต้องใช้นะครับเช่นเวลาถึงเวลานอนอะไรต่างๆอาจจะทำให้การนอนหลับเนี่ยนอนหลับยากขึ้นนะครับระยะเวลาการนอนหลับน้อยลงนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันสัมพันธ์กับแสงหน้าจอนะครับที่อยู่ตรงหน้าจอจริงๆแสงอันนี้เขาเรียก blue light
ครับ
หรือเป็นแสงสีน้ำเงินซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับอันนี้มันจะไปรบกวนการหลั่งฮอร์โมนการนอนหลับของเรานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเราใช้สื่อใกล้ๆนอนใช้ในห้องนอนนะครับเด็กจะนอนหลับยากขึ้นแล้วยิ่งถ้าเราเพิ่งดูสื่อที่มีความตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยพอเรานอนลงไปเนี่ยเราก็อาจจะยังคิดถึงเรื่องนั้นนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยหลับยากขึ้นมีการกระตุ้นอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าในแง่พัฒนาการเด็กนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เด็กที่ใช้สื่อตั้งแต่อายุน้อยๆเป็นปริมาณมากๆรวมถึงเป็นสื่อที่ไม่ได้เหมาะตามวัยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้ใช้สื่อไปกับเด็กเนี่ยโอกาสทำให้เด็กเนี่ยสัมพันธ์กับพัฒนาการด้านภาษาที่ล่าช้านะครับทุกวันนี้ที่เราตรวจคนไข้เด็กจำนวนมากเลยเนี่ยที่มาปรึกษาด้วยเรื่องพัฒนาการด้านภาษาล่าช้าคือพูดถึงวัยยังไม่พูดนะครับพูดช้านะครับหรือมีพัฒนาการด้านอื่นๆที่ล่าช้าเนี่ย จำนวนมากเลยเนี่ยนะครับพอย้อนถามกลับไปเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้สื่อหน้าจอในลักษณะที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้มากขึ้นนะครับ
ครับ
รวมไปถึงปัจจุบันเนี่ยหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าพอเด็กใช้สื่ออย่างที่กล่าวมาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีพฤติกรรมไปทางเด็กออทิสติกมากขึ้นด้วยนะครับหมายความว่าพฤติกรรมเป็นยังไงก็คือจะมีลักษณะที่อยู่ในโลกส่วนตัวนะครับสื่อสารน้อยนะครับไม่ค่อยใช้ภาษาท่าทางมองหน้าสบตาน้อยนะครับเป็นต้นนะครับรวมไปถึงสื่อที่ใช้อย่างไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับพัฒนาการด้านสติปัญญานะครับที่ลดลงนะครับหมายความว่าโอกาสที่สมมติเด็กมีศักยภาพนะที่เขาจะสามารถพัฒนาได้ตามปกติเนี่ยปรากฏว่าพอเราวัดนะอันนี้ทำจากงานวิจัยนะครับที่เราทำที่จุฬาเนี่ยพบว่าสติปัญญาของเด็กเนี่ยแนวโน้มคือมีโอกาสที่จะลดลงเมื่อเทียบกับเด็กที่ใช้สื่อหน้าจอเนี่ย
ครับ ครับ
ที่น้อยกว่าหรือใช้เมื่อเวลาโตขึ้นนะไม่ได้ใช้ตั้งแต่อายุเล็กๆและตอนระหว่างใช้พ่อแม่พูดคุยไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องพฤติกรรมนะครับคือต้องเรียนว่าพอใช้อย่างที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเด็กจะมีพฤติกรรมเป็นแง่เรื่องความหงุดหงิดนะครับอารมณ์ก้าวร้าวต่างๆเนี่ยมากขึ้นรวมไปถึงพฤติกรรมซนสมาธิสั้นมากขึ้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูก็ได้นะครับเวลาเราให้ลูกใช้หน้าจอแต่พอถึงเวลาเราต้องขอลูกคืนพอถึงเวลาลูกต้องไปทำอย่างอื่นเนี่ย
ฮะ
เราจะเห็นเด็กจำนวนมากเลยที่มีอาการร้องโวยวายอาละวาดไม่พอใจ
ครับ
หรือบางทีอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะเรียนว่ามันเป็น ผลที่ตามมาอีกประเด็นหนึ่งอีกอันนึงนะครับที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของ การพัฒนาในแง่ของ EF นะครับหรือเขาเรียก Executive Function หมายถึงว่าเป็นหน้าที่ของสมองนะระดับสูงในแง่ของการกำกับควบคุมพฤติกรรมอารมณ์ของเราเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายได้นะครับเด็กที่ใช้สื่อหน้าจอแบบไม่ค่อยเหมาะสมนะครับก็สัมพันธ์กับทักษะ
ครับ
EF เนี่ยที่ลดลงซึ่งพอโตขึ้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะกำกับควบคุมตัวเองได้ยากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ อาจารย์ครับพูดถึงที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือฟังดูแล้วสื่อหน้าจอมันจะมีผลเรื่องของพัฒนาการของเด็กทำให้พัฒนาการช้าลงหรือมีปัญหานี่เองนะฮะแล้วช่วงวัยไหนครับควรจะทำอะไรครับสมมุติ2 เดือน2 ขวบอะไรแบบนี้เนี่ยควรใช้สื่อไหนในการกระตุ้นการพัฒนาของเด็กครับนอกจากการใช้สื่อหน้าจอฮะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่าปัจจุบันมันมีข้อมูลชัดเจนว่าถ้าก่อน2ปีนะครับก่อนอายุ2ปียังไม่ค่อยอยากให้รีบใช้นะครับ
ครับ อืม อ๋อครับ
เพราะต้องเรียนว่าจริงๆเด็กภายในช่วง0ถึง2ปีเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ผู้เลี้ยงดูนะครับที่จำเป็นที่จะต้องทำกิจกรรมนะครับร่วมกับเด็กๆนะครับไม่ว่าจะชวนพูดคุยนะครับร้องเพลงเองนะครับสื่อสารกับเด็กในชีวิตประจำวันเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
พาไปทำกิจกรรม ในครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่เปิดสื่อหน้าจอไว้นะครับและถ้าโตขึ้นนะครับตั้งแต่2ปีไปจนกระทั่งถึงเรา5ปีเนี่ยถ้าจำเป็นที่ต้องใช้สื่อหน้าจอก็ต้องเลือกสื่อที่มันเหมาะกับเด็กนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเวลาเราดูจะให้ลูกปล่อยดูสื่ออะไรเนี่ยไม่อยากให้ปล่อยให้ลูกดูเองนะครับควรจะต้องไปศึกษาก่อนว่าสื่อประเภทนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับเด็กอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องดูนะครับแล้วก็สอนแล้วก็แนะนำพูดคุย ไปร่วมด้วยนะครับเพราะว่าสื่อบางประเภทถ้าเราใช้อย่างถูกต้องเนี่ยมันจะช่วยทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้มากขึ้นได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่นะครับที่จะช่วยสอนแล้วก็แนะนำนะครับแต่ถ้าหลังจาก5ขวบไปแล้วเนี่ยจริงๆก็ผมจะมันอาจจะไม่ได้มีเวลาที่กำกับชัดเจนแต่อยากจะ
ครับ
ครับ
เน้นเรื่องของให้เด็กเนี่ยรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้เสร็จก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่น เรามีการบ้านที่ต้องทำนะงานกิจวัตรประจำวันที่เราต้องดูแลตัวเองอย่างเงี้ยครับแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวทานข้าวหรืออะไรต่างๆที่เราต้องทำเป็นตามเวลาหรือถ้าบางบ้านลูกมีงานบ้านนะครับจัดตารางสอนอะไรต่างๆต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วสื่อพวกนี้ถึงจะเป็นเวลาส่วนที่เหลือนะครับ
ครับ
อืมครับอาจารย์ครับแนะนำหน่อยครับ0ถึง2ปีเนี่ยนะครับไม่เล่นหน้าจอแล้วให้ควรทำยังไงครับพ่อแม่ควรจะให้เด็กทำอะไรครับที่จะกระตุ้นพัฒนาการในช่วงนั้นฮะ
ครับก็คืออย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็คือผู้ปกครองก็ต้องอยู่ด้วยแล้วก็ชวนอ่านหนังสือนิทานก็ได้นะครับหรือพูดคุยกับลูกนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะทำงานบ้านอยู่ด้วยหรือทำงานของตัวเองบางจังหวะเนี่ยอาจจะคล้ายๆว่าเอาหาของเล่นให้ลูกเล่นอยู่ข้างๆตัวนะครับและจะชวนลูกคุยเป็นระยะระยะนะครับรวมถึงอาจจะมีการเนี่ยครับร้องเพลงเด็กๆนะครับที่เราร้องไปด้วยทำท่าประกอบทางไปด้วยท่าทางไปด้วยอะไรเงี้ยกับลูกนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสมองของเด็กในช่วงวัยนี้จำเป็นมากๆเลยที่จะต้องอาศัยผู้ใหญ่ที่มีปฏิสัมพันธ์กับเขาในเชิงบวกก็คือพูดง่ายๆว่าใช้คนนะครับในการที่จะพัฒนาเรื่องของโครงสร้างหรือโครงข่ายของประสาทต่างๆนะเซลล์ประสาทมันจะมีการเชื่อมโยงเป็นโครงข่ายซึ่งอย่างนี้ต้องอาศัยคนในการที่จะช่วยพัฒนาขึ้นมาครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ฮะ ครับ ครับ อา ครับ
ครับ แล้วในส่วนของสาเหตุล่ะครับที่หลายๆคนก็ยังคงทราบอะครับผู้ปกครองเนี่ยคงทราบอยู่แล้วว่าอาจจะได้รับผลกระทบนะครับในด้านลบจากทางที่ปล่อยลูกไว้กับสื่อหน้าจออันนี้คุณอาจารย์เนี่ยครับคิดยังไงครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ
โอเคครับก็ผมคิดว่ามีได้หลายประเด็นนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยบางทีอาจจะเหมือนเคยได้ยินมานะครับแต่ว่าถ้าบางอย่างเนี่ยมันยังไม่เคยเกิดกับตัวเองเกิดกับ
ครับ
ครับ
ลูกตัวเองเราก็อาจจะคิดว่า มันก็คือเป็นแค่ข้อมูลไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่านะเพราะส่วนหนึ่งอาจจะมีความสงสัย
ครับ
ประมาณนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งผมคิดว่าปัจจุบันต้องเรียนว่างานการเป็นพ่อแม่เนี่ยแล้วก็การเลี้ยงดูเด็กเนี่ยค่อนข้างเป็นงานที่เหนื่อยยากเหมือนกันนะครับในการที่ต้องลงแรงนะ ใช้เวลาซึ่งก็ต้องเรียนว่าพ่อแม่จำนวนมากก็ยังต้องทำงานไปด้วยต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หลายคนก็รู้สึกว่า
ครับ
ปล่อยไว้กับหน้าจอบ้างอาจจะไม่น่าเป็นอะไรแต่ถ้าเรานับรวมๆทั้งวันเนี่ยจริงๆอ่ะเด็กอ่ะเสียโอกาสที่จะได้มีโอกาสเล่นกับผู้ปกครองหรือว่าส่งเสริมพัฒนาตรงนี้ไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะเรียนว่าบางทีอ่ะปล่อยให้เงียบๆบ้างไม่ต้องเปิดไว้ตลอดเพราะว่าเท่าที่เคยถามนะครับหลายบ้านที่เขาเปิดเนี่ยส่วนหนึ่งเขาคิดว่าเปิดไว้ดีกว่าไม่เปิดแต่ต้องเรียนว่าปัจจุบันข้อมูลเนี่ยแค่เปิดทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยลูกอ่ะอาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไรมากเท่าไหร่จริงๆให้เงียบๆบ้างแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่าอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่พ่อแม่ใช้สื่อหน้าจอกับลูกเนี่ยอาจจะใช้เพื่อเป็นอุปกรณ์เอาไว้ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเช่นสมมติว่าลูกกินยากอย่างเงี้ยพ่อแม่บางบ้านก็อาจจะเปิดสื่อหน้าจอพอลูกดูสื่อหน้าจอปุ๊บลูกอ้าปากนะพ่อแม่ป้อนง่ายขึ้นนะครับแต่ส่วนหนึ่งผมกำลังจะเรียนว่าเรากำลังเหมือนกับคล้ายๆว่าบ่มเพาะให้ลูกเนี่ยมีนิสัยว่าถ้าไม่มีหน้าจอก็จะไม่กินข้าวเพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยชีวิตคนเรามันไม่สามารถมีหน้าจอได้ตลอดทุกมื้อเวลาลูกไปโรงเรียนลูกเรียนอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้ต้องใช้หน้าจอตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็มีผลได้ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เจอบ่อยๆโดยเฉพาะในเด็กเล็กโดยเฉพาะเด็กที่งอแงหงุดหงิดโวยวายอาละวาดนะครับพ่อแม่ไม่รู้จะทำไงก็เลยยื่นสื่อหน้าจอให้ซึ่งพวกนี้มันจะเหมือนไปทำให้ใจเด็กอะวอกแวกไปที่สื่อหน้าจอก็เลยหยุดร้องไห้สักช่วงหนึ่งแต่อย่าลืมมองนะครับว่าเวลาเอาสื่อออกเนี่ยเด็กก็จะยิ่งร้องไห้โวยวายอาละวาดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองนะครับว่าวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะให้
ครับ ครับ ครับ
ใช้สื่อหน้าจอณตรงนั้นน่ะเพราะอะไรนะครับ
ครับ
ถ้าเราใช้จริงๆอ่ะถ้าเราใช้เพื่อการเรียนการสอนเพื่อสอนเด็กอันนี้น่าจะได้ประโยชน์แต่ถ้าเราใช้เพื่อว่าค่าเวลาเราจะได้เอาเวลาไปทำงานให้ลูกกินเยอะขึ้นหรือช่วยให้ลูกสงบเวลาลูกโวยวายอันนี้อาจจะไม่ใช่เป็น แนวทางที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ครับ เออทุกวันนี้นะฮะพูดกันตรงๆนะฮะบางทีผู้ปกครองนะติดหน้าจอมากกว่าเด็กด้วยซ้ำ
ครับ
นะฮะในโลกทุกวันนี้ฮะแล้วแบบนี้ฮะผู้ปกครองมีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยแล้วก็แหมจะเลี้ยงลูกยังไงฮะจะแนะนำลูกยังไงให้ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอให้น้อยลงโดยที่ไม่ทะเลาะกับลูกฮะ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับผมต้องเรียนว่าอันที่หนึ่งเลยอย่างที่ท่าน วิทยากรท่านเนี่ย
พิธีกร
ถามนะ
ผู้ดำเนิน
ครับ
ผมมองว่า
รายการครับผม
ครับ
ผู้ดำเนินรายการถามมาเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็ผู้ปกครองควรจะเป็นแบบอย่างที่ดี
ครับ
นะครับในแง่ของการใช้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยบางทีลูกก็บอกเองเลยว่าเนี่ยที่ใช้เยอะก็มองหันไปก็เห็นพ่อแม่ใช้เยอะประมาณนั้นนะครับ
ฮะ
ครับ
ถ้าเป็นในเด็กเล็กๆนะครับแล้วก็เด็กที่กำลังเริ่มอยู่ในวัยเรียนอนุบาลหรืออะไรต่างๆหรือก่อนเตรียมอนุบาลอะไรประมาณนี้ถ้าผู้ปกครองนะครับค่อนข้างเปลี่ยนตัวเองยากนะแต่ทุกคนก็อยากเห็นลูกพัฒนาเนาะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็ต้องพยายามกลับมาที่ตัวเองก่อนว่าเราต้องพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อลูกเนาะเพราะว่าถ้าเรารีบทำตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยแน่นอนผลมันเห็นชัดเจนเลยเด็กหลายคนอย่างที่ผมเรียนน่ะมาด้วยพัฒนาการช้าพฤติกรรมคล้ายออทิสติกผู้สื่อสารไม่ได้นะผู้ปกครองหลายคนพยายามปิดสื่อหน้าจอเล่นกับลูกมากขึ้นปรากฏว่าพัฒนาการลูกกลับมาดีขึ้นนะครับ
ครับ ฮะ โอ้
แต่ที่เมื่อกี้ที่เรียนคือบางครั้งเนี่ยถ้าผู้ปกครองเปลี่ยนยากโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้สูงวัยนะปู่ย่าตายายเลยเปลี่ยนยากเนี่ยบางทีพาลูกไปเข้าเตรียมอนุบาลไปเข้าโรงเรียนเนี่ยโอกาสที่จะลดการใช้สื่อหน้าจอเนี้ยก็จะมีได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยไปใช้ชีวิต อยู่ที่โรงเรียนต่างๆร่วมด้วยนะครับ
ครับ
เพราะส่วนหนึ่งผู้ปกครองอาจจะต้องเหมือนถามตัวเองแล้วก็พยายามเหมือนกับ คือคล้ายๆว่าเราต้องเป็นคนควบคุมสื่อไม่ใช่สื่อมาควบคุมเรานะครับโดยหลักการเนี่ยเพราะว่าเวลาเราใช้ต่างๆพอเราสังเกตพฤติกรรมตัวเองก็ได้ครับเวลาใช้เนี่ยมันจะเพลินไปเรื่อยๆ
ครับ
นะแต่เราลองสังเกตถ้าเราแบบวันหนึ่งมีสติแล้วกลับมานั่งทบทวนตัวเองอ่ะไอ้ที่เราไปดูเนี่ยเป็นเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นนะ
ครับ
บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราเลย
ฮะ
นะซึ่งถามว่ามันเกิดประโยชน์กับชีวิตไหมบางอย่างมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตอะไรสักทีเดียวบางอย่างเป็นข่าวเป็นอะไรเราค่อยไปติดตามเอาก็ได้นะแต่ที่เหลือเนี่ยคนที่อยู่ตรงหน้าคือลูกหลานเราถ้าเราไม่ทำอะไรวันนี้คนอื่นที่เราไปติดตามเขาเนี่ยเขาไม่มาช่วยลูกหลานเรานะครับ
ครับ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเราเองเนี่ยแหละที่ต้องเป็นคนที่จะต้องช่วยนะครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับถ้าพูดถึงช่วงวัยที่เหมาะสมนะฮะเหมาะสมที่จะเริ่มเข้าสู่การใช้โทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอเนี่ยควรจะอยู่วัยสักเท่าไหร่ดีฮะที่จะสามารถที่เราจะปล่อยเขาได้แล้วฮะ
จริงๆต้องเรียนว่ามันก็คงไม่ใช่ว่าต้องปล่อยไปเลยเพราะว่าที่ผมเห็นมันก็มีทุกวัยเลยนะเพราะว่าพอเรามองว่าปล่อยปุ๊บเราก็อาจจะคิดว่าไม่ต้องกำกับไม่ต้องควบคุมจริงๆทุกๆอายุเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่ช่วยเหมือนกับ
ครับ ฮะ ครับ
ควบคุมนะช่วยสอดส่องช่วยดูแล
ครับ
แล้วก็แนะนำการใช้นะครับ
ฮะ
ก็เป็นว่าถ้าก่อน2ขวบไม่ค่อยอยากเริ่มให้ดูแต่ถ้าหลัง2ปีไปแล้วถ้าจะเริ่มให้ดูอาจจะเป็นรายการ ที่สามารถเขาเรียกว่าเหมาะสำหรับเด็กในวัยนั้นๆนะครับแล้วก็ผู้ปกครองน่าต้องนั่งเข้าไปดูด้วยแล้วก็สอนด้วยนะครับอีกอันนึงก็คือรายการหนังสือหน้าจอเนี่ยมันมีคือสื่อต่างๆมันมีเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเด็กโตขึ้นแล้วนะเช่นแบบจะเข้าโซเชียลมีเดียเราลองไปดูก็ได้นะครับโซเชียลมีเดียหลายๆอย่างเนี่ยแพลตฟอร์มเหล่านี้เขาผลิตขึ้นมาเพื่อให้เด็กตั้งแต่อายุ 13 ปีขึ้นไปเนี่ยที่จะใช้ แต่ว่าบ้านเราปัจจุบันเนี่ยบางทีเด็กก่อนอายุ 13 ปีก็เข้าโซเชียลมีเดียซึ่งเราก็จะมีข้อมูลเยอะเลยนะครับเพิ่นที่ผมไม่ได้ลงรายละเอียดมากเช่นเด็กพวกนี้พอเข้าเร็วก็อาจจะมีโอกาสถูกเขาเรียกว่าถูกระรานทางไซเบอร์หรือเขาเรียก cyberbullying นะครับ
ครับ อืม ครับ
มีพฤติกรรมไปทาง
ครับ
ปัญหาทางด้านจิตเวชอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับเช่นซึมเศร้าวิตกกังวลอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยต้องโตแล้วนะคือวัยรุ่นขึ้นไปคือ13ปีขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยในแต่ละช่วงวัยที่จะใช้นะอย่างที่เมื่อกี้เรียนถ้าเด็กอยู่ในช่วงประถมแล้วเนี่ยบางทีการกำกับอาจจะยากแต่จำเป็นที่จะต้องสอนให้เด็กเนี่ยรู้จักหน้าที่ตัวเองนะวันวันหนึ่งเรามีหน้าที่อะไรต้องรับผิดชอบให้เสร็จก่อน นะอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นไม่ว่าจะเป็นการบ้านนะครับการรับผิดชอบตัวเองในชีวิตประจำวันไม่ใช่ว่าใช้สื่อแล้วปรากฏไม่กินข้าวไม่นอนไม่อาบน้ำอย่างเงี้ยมันก็เสียหน้าที่ตัวเองนะครับรวมไปถึงถ้าที่บ้านมอบหมายงานบ้านก็ต้องรีบให้ทำให้เสร็จก่อนส่วนหน้าจอก็คือเป็นการใช้หลังจากเวลาต่างๆที่เหลือเพราะฉะนั้นวันธรรมดาเนี่ยมันแทบจะเหลือเวลาไม่เยอะมากครับ
ครับ ครับ
ถ้าสมมติเราพยายามกำกับให้ลูกแบบมีวินัยในการใช้อันนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ
ครับ
ครับ
คุณหมอครับมีไหมครับที่ บางครอบครัวมีปัญหาลูกติดมือถือจนต้องมาหาหมอบอกไม่รู้จะแก้ยังไงประเทศไทยมีไหมฮะแบบนี้
โอ้ยอันนี้มีอยู่เรื่อยๆเลยครับแล้วผมต้องเรียนว่าเมื่อไหร่ก็ตามพอลูกติดสื่อหน้าจอแล้วมารักษาเจอหมอเนี่ยต้องเรียนว่ารักษาไม่ง่ายรักษายากมาก
โอ้โห ครับ โอ้
หมอทุกท่านน่าจะพูดเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้ว่ามารักษากันครั้งเดียวแล้วหายนะครับ
ครับ
ครับ
หลายครั้งเนี่ยบางทีกว่าจะเดินไปถึงจุดที่ลูกติดสื่อหน้าจอจนกระทั่งเสพติดเนี่ยมันมีปัจจัยวงจรเนี่ยเยอะมากจริงๆมันไม่ใช่แค่ตัวเด็กครับมันจะเป็นปัจจัยจากพ่อแม่ครอบครัวนะครับรวมไปถึงสังคมหรืออะไรต่างๆแต่ว่าในขณะเดียวกันผมอยากจะเชิญชวนว่าถ้าเราป้องกันได้เนี่ยก่อนน่าจะดีกว่านะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
คุณหมออยากจะฝากอะไรถึงผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆไหมครับ
ครับส่วนหนึ่งนะผมต้องเรียนว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยรักลูกหลานแน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนจะหยิบยื่นสิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยผมอยากให้มองว่า จริงๆเนี่ยมันมีข้อมูลเหล่านี้อยู่นะครับว่าไอ้สื่อถ้าใช้ไม่เหมาะสมใช้ตั้งแต่อายุน้อยๆเป็นรายการที่เป็นรายการผู้ใหญ่หรือรายการเด็กโตที่มันไม่เหมาะตามวัยรวมถึงให้ปล่อยให้เด็กดูเองอย่างเงี้ยนะครับมันส่งผลกระทบต่อทั้งพัฒนาการพฤติกรรมนะครับเรื่องของทางกายหรือปัญหาทางจิตเวชอะไรต่างๆเนี่ยตามมามากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราต้องรู้ตรงนี้ก่อนครับรู้เท่าทันว่ามันมีภัยอย่างนี้จริงๆแต่ก็ไม่ได้อยากให้ถึงขนาดแบบกลัวหรืออะไรต่างๆมากแต่อยากให้ใช้ด้วย
ครับ
ความเข้าใจอะครับแล้วก็ใช้แบบว่ามีผู้ปกครองเนี่ยช่วยแนะนำนะครับแล้วก็พยายามให้กำกับนะมีการสร้างวินัยให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
ใช้ได้อย่างเหมาะสมคือไม่ได้ใช้แต่สื่ออย่างเดียวแต่ว่าเขายังทำหน้าที่ต่างๆของตัวเองได้ในชีวิตประจำวันครับ
ครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์วีระศักดิ์ชลไชยะ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ นี่คือเรื่องของภัยร้ายจากสื่อหน้าจออันตรายกว่าที่คิดนะครับ คำแนะนำคือถ้าเด็กอายุ0ถึง2ปีนะฮะ ไม่เกิน2ปีไม่ควรจะใช้หน้าจอ
ครับ
นะครับ เน้นให้ใช้วิธีการดั้งเดิม
อืม
ที่คุณพ่อคุณแม่เคยใช้มาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ
ครับ
เออ
เพิ่มพัฒนาการเนี่ยเออ
โมบายเคยเห็นไหมโมบายที่เป็นรูปปลาตะเพียน
อาที่ว่าห้อย
ที่ผูกเอาไว้ที
เป่ล
เปล
ครับ
นั่นนะก็กระตุ้นพัฒนาการเด็ก
อืม
ให้เด็กได้เห็นอะไรได้หมุนได้ขยับเนี่ยก็จะมีการชี้นิ้วหรือว่าใช้สายตาในการที่จะกวาดตาเนี่ยเพื่อที่จะมองความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเล่านิทานแล้วก็
ครับ อืม ครับ อืม
คุณพ่อคุณแม่อุ้มเนี่ยมันก็ได้รับความอบอุ่น
ครับ
นะฮะเน้นให้ใช้วิธีการดั้งเดิมดั้งเดิมดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามามากจนเกินไปจนเรา
ครับ อืม มัน
ไม่ได้ตั้งตัวนะครับ